ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ภาษาจีนของระดับชั้นอนุบาล เราชื่อตาลจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตของเราค่ะ ไปดูกันที่ภาพแรกเลยนะคะ จากในภาพนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่ามีคนนะคะกำลังเดินข้ามถนนอยู่ค่ะ พื้นที่ที่เขาเดินนะคะ ก็มีสัญลักษณ์แปลกๆด้วย อันนี้นะคะเราเรียกว่าทางม้าลายค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเรามีทางม้าลายไว้ทำไม ทางม้าลายนะคะ เป็นทางเอาไว้สำหรับเดินข้ามถนนค่ะ ถ้าหากว่าคนที่ขับรถอยู่นะคะ เขาสังเกตเห็นทางม้าลายด้านหน้าเนี่ย มีคนกำลังจะเดินข้ามถนนนะคะ รถค่ะเขาก็จะชะลอความเร็วลงนะคะ ทำให้คนที่กำลังจะข้ามถนนเนี่ย สามารถเดินข้ามตรงทางม้าลายได้อย่างปลอดภัยค่ะ ทีนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะ คำแรกค่ะ เวลาเรานั่งรถยนต์นะคะเด็กๆ เราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยใช่ไหมคะ เข็มขัดนิรภัยค่ะ ภาษาจีนเราเรียกว่า安全带安全带เข็มขัดนิรภัยค่ะ แล้วถ้าหากเราเติมคำว่าคาดเข้าไปด้วยนะคะ จะรวมเป็น系安全带系安全带คาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ถัดมาค่ะ รูปภาพเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ เป็นคนที่กำลังเดินข้ามตรงทางม้าลายค่ะ ทางม้าลาย ภาษาจีนเราเรียกว่า人行横道人行横道ทางม้าลายค่ะ เด็กๆออกเสียงตามเหล่าชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ人行横道人行横道ทางม้าลายค่ะ เมื่อกี้เรานั่งรถยนต์เราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยใช่ไหมคะ ทีนี้ เวลาที่เราจะขี่มอเตอร์ไซค์เราก็ต้องใส่หมวกกันน็อกค่ะ ซึ่งหมวกกันน็อกนะคะ ภาษาจีนเราเรียกว่าโถคุยโถคุยแปลว่า หมวกกันน็อกค่ะ เด็กๆออกเสียงตามเหล่าชื่อตานอีกหนึ่งรอบนะคะโถคุยโถคุยหมวกกันน็อกค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังในการใช้งานนะคะ คำว่ามีดนะคะ ภาษาจีนเราใช้คำว่า เตา เตา แปลว่ามีดค่ะ เด็กๆออกเสียงตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ เตา เตา มีดค่ะ และคำสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ คำนี้ค่ะ คำว่า กรรไกรนะคะ ภาษาจีนเราเรียกว่า เจียนเตา เจียนเตา กรรไกรค่ะ เด็กๆออกเสียงตามเราชื่ออีกหนึ่งรอบนะคะ เจียนเตา เจียนเตา กรรไกรค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ภาษาจีนของเราชื่อตาลก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า เราชื่อตาลจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ